สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกๆคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตครับวันนี้ วันนี้พาเข้าป่าครับ มาดู พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ คอกลุง ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่า เนี่ย ผมพามาดูคอกบ้านๆครับแต่ว่าพ่อพันธุ์ตัวใหญ่มากเลย เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง เลี้ยงอยู่ในอยู่ในคอกนี่ประมาณสองสองสามปีนี่ครับ เห็นแกบอกว่า เอาไว้อีกสักปีหนึ่งครับเพราะว่ามันมันผสมแล้วมันตันแล้วครับ มัน คือยังไงครับคือเพราะว่า จริงๆแล้วคอกหนึ่งคอกหนึ่งก็ อยู่ได้ไม่นานแล้วครับมันต้องมีการผสมผสมข้ามคอกผสมข้าม สายพันธุ์เพื่อมันจะได้พัฒนาไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับตัวใหญ่หนาตัน สูงเนี่ย น่าจะร้อยหกสิบอัพนะครับ ความสูงนะ เพราะว่าผมก็ร้อยเจ็ดสิบกว่า ร้อยเจ็ดสิบสามก็เกือบเกือบเท่า ความสูง ท้ายนะครับ ใหญ่หนามากเลย เนี่ยผมว่าจะมาถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้โอกาสยังไม่ได้มีโอกาสถ่าย ก็ได้ลูกสามสี่ตัวแล้วในคอกเนี่ย นู่นครับลุง กินกินกินหญ้า ช่วงนี้ก็เริ่มไถหมดแล้วไถหว่านหมดแล้วข้าว ก็ไปตามห้วยตามคลองตามนาที่เขายังไม่ได้ไถครับ เนี่ยเนี่ยลองดูครับ ชอบครับผมชอบ
ถึงกันน่ะ แค่ยาอะไรก็ว่าไปไหมหรอพูดง่ายๆอย่างคุณนี่เลยโอ้อย่างเลี้ยงเลี้ยงดีๆไปฉีดยาออกมาเป็นไข่เป็นหนาวไหมหรอ
อืม อ๋อตัวนั่นนี่ตัวน้อยนี่เนี่ย
น่าตัวกินนมกันนะอยู่ซีกเนี่ยมันเป็นจุดๆแล้วเราโปมือ
เป็นไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยหลายหรอกเนี่ยตัวนั่นนะโอ้โหเป็นเต็มตัวเลย
เข็มละ ปีกายนี่ดิทุกตัวเลยตัวละ เมื่อไปสี่พันกว่าบาทเข้าได้ใหญ่ลำปีปีกายนี่
เนี่ย
สี่พันห้าพันหัวสิบเจ็ดแปดตัวตัวละสามร้อยสามร้อยวายคนฉีดนี่เข็มละยี่สิบบาท ให้คิงมาฉีด ไปเป็นหมอเอายามาพร้อม
เออมันมันบอกฉันอยู่ว่าให้มาฉีดให้ไหมมันบอกว่าจะเอาหมูมาฉีดให้
นั่นแหละไอ้คิงนะไปกายก็ไอ้คิงมาฉีด
แน่
เออเกือบห้าพันนะเบ้ย ไหน ปีก่อนก็โรคระบาด เจ็บ ปากเปียนั่นก็เหยียบหมื่น สองปีแล้วที่ว่าฉีดยาประจำน่ะ มามามา
เนี่ยครับเลี้ยงคอกบ้านๆเลี้ยงได้อย่างนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับวัวสิบกว่าตัว เนี่ย คิดออกไปครับว่าถ้าเกิดขายจริงๆอ่ะ จะได้เท่าไหร่ เนี่ยผมแค่เริ่มต้นครับ อันนี้ลุงเขาเลี้ยงมาสิบกว่าปีแล้ว ช่วยกันเลี้ยงหลายคน เนี่ยแต่ผมสนใจพ่อคุมฝูงครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนั้นใหญ่มากเลยครับ เออ เพราะว่ามันเป็นคอกบ้านๆแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะไม่ใช่ฟาร์มใหญ่ๆเนาะ ฟาร์มใหญ่เขา อาหารเขาถึงครับอันนี้ก็เลี้ยงตามธรรมชาติ เนี่ยครับฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ